ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า ล็อกอิน 10 วัน รับไอเทมมากมายนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่านะมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันแจกฮีโร่ฟรีถึง 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวนะครับ แต่ว่าเลือกได้แค่เพียง 1 ตัวเนาะถ้าถามว่า ผมนะครับทำคลิปนี้ทำไมเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณมาดูคลิปนี้กันทำไมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำทำไมเหมือนกัน นั่นสิเพราะว่ากิจกรรมนี้มันไม่มีอะไรนะครับ แค่ล็อกอินครบ 10 วันนะครับคุณก็จะได้รับ skin ไปเลยนะครับ ส่วนที่ผมทำคลิปนี้นะครับเพราะว่านะเผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าล็อกอินเกม ROV แบบเผื่อหน้าผ่านตามมาเอ้ยมิ่งมีกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีเว้ยกลับมาเล่นดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็จะสมมติคุณล็อกอิน 10 วันจะได้ไปเลือกเป็น skin เวเรสแรดไฮเตลอเรียลอารัมแล้วก็ไอรีนะครับสังเกตได้ไหมครับ สังเกตว่า แต่ละฮีโร่ skin ที่มันแจกนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ skin ที่เป็น skin ไทยใช่ไหม นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าลอเรียลอาจจะมี skin ไทยก็ได้ว่าไปนั่นนะครับ แต่ว่าผมเห็นคนไทยนะครับทำแบบว่า รีวิว skin ใหม่ของออเรียลอยู่นะเป็น skin ราหูนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นแบบว่าเห็นรีวิวเห็นแจ้งเตือนอยู่นะครับ เห็นแบบเลื่อน YouTube แล้วเจอนะครับว่ามี skin ราหู skin ไทยนะครับ แต่ว่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับของ skin ของรอเรียลถ้ามุดแจกเนี่ยก็น่าจะถ้าจะเป็น skin ไทยน่าจะแจกนะคิดว่า นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยที่น่าสนใจนะครับ น่าจะเป็น บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับล็อกอินเฉยๆนะครับ แล้วก็ มี เลือก 1 ตัวฮีโร่แต่ว่าผมมีทุกตัวแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เป็นลูกแก้วแทนนะครับ แต่ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงจะดีกว่านี้ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้แค่ล็อกอินให้ครบ10วันแล้วก็จะรับ skin ไปเลยนะครับ แต่ว่ามีกิจกรรมนึงที่น่าสนใจพอๆกันนะครับ ก็คือที่ผมทำคลิปเมื่อวานน่ะ มันจะมีเอ้ยลืมบอกว่ากิจกรรมนี้ครับวงแหวนเวทอวกาศที่ผมไปทำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเขาสุ่มกัน1ทีเนี่ย ได้กันเยอะมากเลยนะครับ ได้ทั้งแบบว่ายานอวกาศ 10 อัน 20 อัน 30 อันนะครับ บางคนเขาบอกว่าพี่ผมสุ่มแค่ 50 อันเนี่ยผมได้เป็นร้อยเลยนะพี่กิจกรรมนี้คุ้มอยู่นะ ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มมันคุ้มเลยแหละนะครับ เพราะว่า 50 คัมภีร์เนี่ยได้มา 50 อันก็ได้1 skin เลยนะ โอ้โห คุ้มนะครับ คุ้มนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องแล้วแต่ดวงแต่ละคน บางคนเนี่ยเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสุ่มไปทั้งหมด 50 กว่าอันได้ 2 อัน มันจะซวยอะไรขนาดนั้น <laughs> มันจะซวยมากเลยอย่างนั้นเศร้ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ดวงคนแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เติมวงแหวนเวทอวกาศนะ เพราะว่าไม่ได้มี skin ที่อยากได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าใครมี skin ที่อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยก็ที่บอกอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีแต่คนบอกว่ามันคุ้มนะครับ มันคุ้มสุ่มทีนึงออกเยอะนะครับยานอวกาศออกทีนึง10-20 อัน นะครับ ก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมนะครับ ก็คือ กิจกรรมอะไรวะ ที่ทำไปเมื่อวานนู้นนี่ล่องเรือ skin ฟรีนะครับก็อย่าลืมมา login ทุกวันนะครับ แล้วก็เอารหัสเพื่อนนะครับ มากดให้ด้วยนะครับ สมมติคุณกดแค่ของตัวเองเฉยๆนะผมคิดว่าเนี่ยมันลดได้ทีหนึ่ง 0.42 นะครับ แต่ว่าเราลด 10 วันนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 10 นะครับลด 10 วันทั้งหมดได้ทั้งหมด 10 นะครับ เรามีเวลา 30 วันนะครับ ก็คูณไป 10 วันได้ 4 30 วันก็ได้ 16 นะครับ เราต้องการเท่าไหร่ครับ เราต้องการ 40 นะครับ ฉะนั้นก็ต้องใช้เพื่อนช่วยด้วยนะครับ ถึงจะได้ skin นี้มาเนาะ แต่ให้เพื่อนช่วยก็ต้องใช้เพื่อนช่วยทั้งหมดกี่ครั้งของผมเหลืออีก 40 นะครับ ก็ตีไป 1 เนาะ ก็ต้องให้เพื่อนช่วยทั้งหมด 40 ครั้งนะครับ ผมถึงจะได้ skin นี้ไปนะครับ เพื่อนทำ quest วันหนึ่งนะครับ ได้วันละ 3 อันนะครับ ที่ให้ช่วยเหลือ ก็ใช้ประมาณ 6 5 3 6 5 30 6 6 3 6 6 7 42 ใช้เวลา 7 คน เอ้ย 7 วันต่อ 1 คนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสรุปสั้นๆนะครับถ้าสมมติคุณต้องการ skin นี้นะครับ สมมติผมเนี่ยต้องการ skin นี้นะครับผมต้องให้เพื่อน คนที่ ไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่เคยเล่นมานานไม่ได้เข้าเกมมานานเนี่ยคนที่ได้ส่วนลด 0.98 เนี่ยมาช่วยผมนะครับ 7 วันนะครับต่อ 1 ต่อมาช่วยผม 7 วันนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งอีกนะครับ เป็น ไหนวะ อันไหนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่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 นี่ เนี่ยนะครับไม่ใช่ไหมส่วนที่เป็นส่วนลดอ่ะ หรือเป็นอันนี้ปะ เป็นอันนี้ปะไซเบอร์คอนี่เป็นส่วนลดนะครับ ก็เห็นมีคนถามคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยเราจะได้ skin ไหมนะครับ ทีมช่วยเหลือนะ ถ้าเราซื้อเราจะได้ skin ไหมนั่นสิครับ นั่นเพิ่งมาโหลดอะเดี๋ยวโหย กดยืนยัน เรากดซื้อทีมช่วยเหลือได้ด้วยเหรอ เขาซื้อทีมช่วยเหลือกันตรงไหน เขาซื้อทีมช่วยเหลือกันตรงไหนวะ นั่นดิเนาะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าเห็นคลิปที่แล้วเขาถามว่าทีมช่วยเหลือซื้อได้ไหมนะครับก็เห็นมีบางคน ก็ตอบมาตรงนี้นะครับว่าทีมถ้าสมมติคุณซื้อทีมช่วยเหลือได้มันก็น่าจะได้ skin ถาวรนะครับเห็นคนถามมาคลิปที่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับที่ถามกันมาหลายๆคลิปนะครับก็พยายามตอบนะครับบางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์บอกหรอกเพราะว่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามาทำคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการคอมเมนต์บอกเลยแล้วกันนะครับก็จะอันนี้วันนี้มีแข่ง RV ด้วยเหรอ เมื่อวานETPP นะครับ EVO มาแรงมากไกโตะนี่คือของจริงนะครับตอนแรกเนี่ยเหมือนได้ข่าวว่าไกโตะจะไปทารอนนะครับแต่ว่า ไม่ได้ไปนะครับไป EVO เฉยนะครับหรือว่าเขาอยู่ EVO อยู่แล้ววะไม่รู้นะครับถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าไกโตะเนี่ยเล่นเก่งมากนะแต่ว่าช่วงแรกเหมือนจะมันยังไม่แผนมันยังไม่เข้าลงตัวนะแต่ว่า ช่วงหลังมาถือว่าโหดนะครับ อะไรวะ เมื่อวานใครชนะนะใช่ EVO ชนะไหม EVO ชนะปารีสไม่ปารีสชนะปารีสชนะ EVO หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดู EA แล้วกันนะครับเอ้ยมาเมื่อวานปารีสชนะ EA ใช่ไหม นี่ไงปารีสชนะ EA นะครับแล้วก็เบคอนไทม์เนี่ยชนะ BEC นะครับ BE Sport นะครับนี่ เมื่อวานนี้ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะสำหรับเบคอนนะครับแต่ว่าเบคอนเนี่ยก็เก่งจริงไม่ได้แบบปล่อยเซอร์นะขนาดเข้ารอบสายบนแล้วนะครับ นี่นะครับ EVO ชนะ ปารีส 3-1 นะครับร้อนแรงจริงนะร้อนแรงจริงนะครับสำหรับ EVO Esport นะครับร้อนแรงสุดๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นการแข่งรางวัลทารอนนะครับแต่ว่าทารอนนี่ก็ตกรอบไปแล้วเนาะ King of Gamer Cup น่าจะตกรอบแล้ว EVO ก็ตกรอบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสมมติ EVO ชนะของบุรีรัมย์ได้เนี่ยมันก็เป็นการตัดแต้มของบุรีรัมย์นะครับส่วน e อ r นากับวาเลนเซียนี่ก็ตอนนี้ e อ r นานะครับเข้ารอบชัวร์ๆแล้วนะครับแต่ว่าวาเลนเซียต้องชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับนี่ ส่วนบุรีรัมย์เนี่ยเหมือนจะไม่มีผลแล้วปะแต่ว่า EVO เนี่ยที่เขาตอนนี้คือที่แข่งกันเนี่ยก็คือเพื่อเงินรางวัลนะครับเพราะว่าเวลามันการแข่งขันจบเนี่ยเขาจะมี tier list มาบอกเลยนะครับว่าอันดับ1ได้เท่าไหร่อันดับ2ได้เท่าไหร่จนไปถึงอันดับที่เท่าไหร่นะครับอันดับที่8มันมีกี่ทีมอะไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันแต่ละขั้นนะแต่ละลำดับอ่ะจะได้รางวัลเป็นของตัวเองเขาจะมันจะมีเงินรางวัลอยู่นะครับต่ำสุดน่าจะ10,000มั้งหนึ่งหรือแสนไม่รู้นะครับเงินรางวัลนะสำหรับเงินรางวัลนะแต่ว่าก็ต้องพยายามนะครับสำหรับแต่ละทีมนะครับอย่างน้อยก็ได้รางวัลนะอย่างน้อยต้องเอารางวัลเงินรางวัลให้ได้นะครับทารองก็จะคงจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าลำดับเนี่ยมันก็สำคัญต่อเงินรางวัลเนาะ ตอนนี้ก็ต้องเสียจริงๆซีซั่นนี้ผมเสียดายทารอนมากเลยนะมีทั้งอีเลสตัวเก่งๆหลายคนเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเอาจริงเขาขาดป่าที่เป็นป่าธรรมชาตินะครับป่าที่เป็นป่าเลยอ่ะเสียหมูพีไปนะครับหมูพีไปอีอารีนาแล้วหมูพีเนี่ย เข้ารอบด้วยนะครับไออีอารีนาเข้ารอบนะครับจริงๆหมูพีก็ผมว่าโหดมากเลยนะแบบการตัดสินใจจังหวะในการเข้านะครับแล้วก็ในการยืนแต่ละที่อ่ะแต่ละเขาเรียกว่า positioning ดีนะครับแต่ว่าเวลาเข้าแต่ละทีเนี่ยเลยสามารถที่แบบล้วงลึกนะครับแล้วออกเข้าออกได้และเพื่อนก็ support ดีด้วยนะครับแต่กับการทารอนช่วงนี้คือแบบว่า ขาดป่านะครับต้องหาป่าจริงๆถ้าได้ไกโตะไปเนี่ยผมว่าได้เลยนะสำหรับทารอนนะครับไกโตะนี่โหดมากๆโหดมากๆเลยนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าในพวกนักแข่งเขามีอีโก้อะไรกันนะครับไม่แน่ใจเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ดูไกโตะอยู่นะครับของ EVO นะครับโหดจริงนะครับแต่เหมือนมีดราม่าที่ไกโตะอ่ะ ปั๊มแรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ เอาแค่ฝีมือเขาแล้วกันไม่ได้ผมไม่ได้สนใจเรื่องปั๊มลงปั๊มแรงแต่ว่าฝีมือเขาเขาเรียกว่าศิลปะในการเล่นแต่ละเกมของเขานะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับว่าเรียกว่าติดตามต่อไปนะเผื่อซีซั่นหน้าแผงฤทธิ์อะไรนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะเผื่อจะอาจจะต้องย้ายทีมหรือเปล่านะครับไปอยู่ในทีมที่ มีเขาเรียกว่า มีความเก่งกว่านี้นะครับเพื่อจะได้ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับแต่ฝีมือเขาเนี่ยอินเตอร์จริงๆสุดยอดมากนะครับเคยเห็นไหมไอ RV อ่ะที่เขาบอกว่า แมตช์ที่แล้วนะครับซีซั่น week ที่แล้วนะครับไกโตะซัดไป36 kill แม่ง Pro League นะเว้ยไม่ใช่ปั๊ม rank ค่าเยอะเกินนะครับโอเคก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงสำหรับกิจกรรมแจก skin ฟรีเอาจริงนี่ก็คลิปนี้ไม่ได้มาทำแทบจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับแจก skin ฟรีก็เหมือนแบบมาคุยกันแล้วกันนะครับว่าใครเชียร์ทีมไหน นะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะครับก็อย่าด่ากันเลยนะครับแต่ละคนนี่ก็ มีความชอบของแต่ละคนเหมือนไม่เหมือนกันนะครับผมก็จริงๆอ่ะผมเชียร์ปารีสเชียร์เฟิร์สวันเนี่ยอาจจะมีคนที่ไม่ชอบเฟิร์สวันมาด่าผมก็ได้ <laughs> แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เชียร์เฟิร์สวันแต่ว่าเชียร์รันตกรอบไม่เป็นไรแต่ว่าดูทรงแล้วมันไม่น่าเข้ารอบแล้วเฟิร์สไอ้สำหรับทีมปารีสนะครับก็ถ้าทีมไทยเข้ารอบเนี่ยจริงๆเข้ารอบไปเจอกับต่างประเทศผมเชียร์ทุกทีมของทีมไทยนะให้แบบว่า ชนะกันนะครับไม่ ให้ชนะให้ได้แชมป์อีกอ่ะ ตอนนี้ก็ไอเบคอนกำลังมาแรงผมก็เชียร์เบคอนด้วยนะครับให้ได้แชมป์ UCL อะไรแชมป์อะไรสักอย่าง RPL หรอใช่ไหมให้ได้แชมป์นะเพราะว่าตอนนี้เบคอนเนี่ยที่ว่าตึงทุกตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งเล่นดีมากแล้วก็แผนเนี่ยพยายามเอาแผนใหม่ๆมาเล่นนะแล้วก็สามารถทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้เนี่ยว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเพราะว่าเซิร์ฟนอกก็น่ากำลังจับตาดูอยู่นะครับว่ามีแผนไหนบ้างแล้วก็กำลังเตรียมมือรับมือแน่นอนนะเพราะว่าเบคอนเนี่ยมันหลายรอบแล้วไงเหมือนซีซั่น รอบที่แล้วเนี่ยก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับก็ทำให้ทุกทีมเนี่ยหาแผนแก้แน่นอนนะครับไม่ง่ายไม่หมูแน่นอนสำหรับ RPL ครั้งนี้นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะผมก็ทำตามเชียร์ทีมไทยทุกทีมนะครับสำคัญคือคนไทยอย่าตีกันนะครับทีมเชียร์ทีมไทยก็ถือว่า เป็นพวกกันแล้วกันนะครับโอเคอย่าตีกันนะสำหรับใครที่ไปคอมเมนต์ด่านะครับผมก็อย่าเลยในเวลาไลฟ์สดอะไลฟ์สดกันเนี้ย RV อะผมเห็นแต่ละคนเนี่ยโอ้โหด่ากระจุยกระจายนะครับแต่ว่าถ้าหยอกหยอกกันอะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนหยอกกันก็เหมือนเล่นเหมือนทีมบอลอะลิเวอร์พูลแมนยูอะมันก็ต้องมีล้อกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ให้มันมีขอบเขตนะพอขำๆพอขำๆนะครับก็จะอันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถือว่ามาคุยกันแล้วกันเนาะใครคิดเห็นยังไงกับ Pro League ซีซั่นนี้นะครับเชียร์ทีมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเชียร์สมมติเอาจริง ทีมไหนเก่งผมเชียร์ทีมนั้นขอให้ทีมนั้นไปได้ดีเอาแบบเอาได้แชมป์ไปเลยนะครับจริงๆนะครับผมก็เชียร์ทุกทีมนะครับเอาจริงผมก็ เพราะว่าปารีสผมตกรอบแล้วคือทุกวันเนี่ยผมดู RV คือแบบ ดูแบบทุกคนความสามารถของบางเฮ้ยผมดูฝีมือเขาเรียกว่าอะไรดูการเล่นของแต่ละคนเป็นสำคัญดูแบบว่าศิลปะในการเล่นเฮ้ยคนนี้แม่ง สุดยอดเลยว่ะคนนี้เล่น roam โหยืนดีจังวะคุม carry ดีจังวะอะไรเงี้ย ดูสนุกมากครับแต่ดูแบบไม่มีทิฐิแต่ว่าไม่อยากเปิดคอมเมนต์เลยแต่ละคนนี่ อะไรขนาดนั้น <laughs> ก็จะอันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันยอดวิวคลิปนี้น้อยไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้คนที่มาดูเนี่ยมาคุยกันแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับไว้เจอกันบ๊ายบายครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย